เคยสงสัยไหมครับว่าเทคโนโลยี shock wave ในการรักษาภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมหมอตีนะครับ นายแพทย์พิสุทธิ์ปิยกิรติกุลนะครับ จากศูนย์สุขภาพคุณผู้ชาย Doctor Story จริงๆ แล้วเครื่อง shock wave เนี่ยที่เรานำมารักษากันนะครับ มีความแตกต่างกันหลายชนิดมากเลย ตั้งแต่แหล่งที่ผลิตเนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องของจีน เครื่องของเกาหลี หรือว่าหลายๆประเทศสำหรับเครื่อง Alma Duo ที่ทางเรานำมาเนี่ยผลิตมาจากประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยจะมีตั้งแต่รูปแบบพลังงานเนาะความลึกอัตราการสำเร็จของการรักษา แล้วก็ระยะเวลาที่มันอยู่ได้เนี่ยหลังการรักษาซึ่งแตกต่างกันออกไปครับผม ซึ่งหมอจะขอยกตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่อง shock wave ที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือเครื่อง shock wave ที่สามารถส่งพลังงานไปได้ตื้นมากๆเนี่ยการรักษาเนี่ยก็จะเห็นผลได้ช้ากว่า หรือรวมไปถึงอัตราการรักษาสำเร็จเนี่ยที่น้อยกว่า ส่วนเครื่อง Alma Duo เนี่ยครับสามารถส่งพลังงานเนี่ยไปได้ลึกถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรและมีอัตราความสำเร็จเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าถ้าเทียบกับหลายๆเครื่องเนี่ยถือว่าอยู่ในอัตราการสำเร็จที่ค่อนข้างสูง ส่วนผลลัพธ์เนี่ยสามารถอยู่ได้นาน หนึ่งถึงสอง ปีเลยครับผม ดังนั้นใครที่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองเหมาะกับการรักษาแบบไหนหรือเครื่องอะไรนะครับ อย่าเพิ่งซื้อ อย่าเพิ่งจอง แนะนำให้เข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับ แต่หากยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยหรือไม่สะดวกเข้ามาเนี่ยสามารถปรึกษากันได้ที่ช่องทางออนไลน์ หรือวิดีโอคอลก่อนได้นะครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ